ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับที่ชมคลิป YouTube Channel ป้อมขนลังคันในขณะนี้นะครับก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งที่คอยติดตามชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อาทำมาเพื่อนักตกปลามือใหม่โดยเฉพาะนะครับก็มีถ่ายถามกันมาเยอะว่าการเข้าชุดปลายสายกับปลายหลิวเข้ากันยังไงก็มีลูกค้าบางท่านซื้อไปก็เข้าสายไม่เป็นนะครับก็วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าวันนี้จะมา เข้าปลายสาย วันนี้ใช้อุปกรณ์คือเชือกนะครับเชือกด้ายนะครับ เพื่อจะให้เห็นได้ชัดเจนหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเนี่ย มาครับกล้องมาใกล้ๆนะครับ อ่าครับอันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับก็ เอา เอ็น สาย เอ็น ขึ้นมานะครับก็ เอามาทั้งม้วนแล้วนะครับก็ดึงออกหน้าม้วนก็ พอสมควรนะครับอันดับแรกให้พับก่อนครับดึงออกมาแล้วพับลงนะครับ นะครับพับลงนะครับพับสายลงนะครับ เนี่ยครับ พับสายเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากผมจะทำนิ้ว นิ้วค่อยเนี่ยครับนิ้วนี้กดแล้วนิ้วค่อยลงด้านล่าง เห็นไหมครับ นิ้วนี้กดนะครับ นิ้วนี้ค่อยลงด้านล่างค่อยมาจับตัวนี้นะครับ เข้ามาจับตัวนี้นะครับนี่เห็นชัดไหมครับ จับตัวนี้นิ้วชี้เนี่ยปล่อยลง หมุนเข้าไป หนึ่งรอบ กลับมาสอดรูเดิม รอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองจับตรงนี้ครับทำเหมือนเดิมครับ นะครับนิ้วลงด้านล่างเข้ามาจับ ก็มันจะมีเป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มันจะมีสองปมนะครับสองปมเสร็จแล้วมันจะมี รูตรงกลาง นะครับระหว่างปมนะ แล้วส่วนเกินตรงนี้ครับส่วนเกินตรงนี้นะครับ ท่านก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับตัดทิ้งได้เลย เวลาเข้าสายง่ายๆเลย ปลายแบริ่งปลายของชิงหลิวจะมีสาย สายไหม ติดมาให้อย่าตัดนะครับเสียดายแย่เลย <laughs> ก็ขอดปมเสียนะครับตัวนี้ผมขอดแล้วนะครับขอดปมง่ายก็ขอดปมเฉยๆ นะครับทิ้งไว้แค่นี้นะครับการเข้าปลายสายง่ายๆเลยครับเวลาเก็บก็ง่าย นะครับ มีรูตรงปมนะครับที่ผมทำไว้นะครับ นะครับ เอามือไขว้ลงเลยนะครับ เอามือไขว้ลงนะครับเนี่ย มันก็จะมีรู ท่านก็เอามาเสียบกับ ปลายไหม นี่ท่านก็ดึง เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้เอ็นมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับวันนี้ก็มาใช้เชือกแทน นะครับเวลาท่านเก็บท่านก็ดึงตรงนี้ออก ดึงตรงนี้ออกมันจะคลายตัวอัตโนมัตินะครับเนี่ย ถอดเก็บกลับบ้านได้ ง่ายๆครับ ทำแบบนี้นะ แล้วก็คงเข้าแบบนี้นะครับมันก็จะมีรู เสียบลงไป ปุ๊บ ดึง นะครับล็อกอยู่แน่นอนครับ เวลาเก็บ ปั๊บ ดึงออก ได้ง่ายครับ ถ้าเป็นสายเอ็นจะดึงออกได้ง่ายกว่านี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้การเข้าด้ายปลายสายหรือว่าการเข้าเอ็นที่ปลายสายคันเบ็ดนะครับก็ทำง่ายๆครับลองไปทำกันดูที่บ้านนะครับ อันนะครับสำหรับท่านใดที่ ซื้ออุปกรณ์ตกปลาหรือ ซื้อคันชิงหลิวที่ผมไป ผมจะมีชุดอุปกรณ์พร้อมตกให้ไปหนึ่งชุดนะครับก็คือชุด ชุดสายหน้า พร้อมทั้งชุดเลยนะครับก็ท่านใดที่เอาไปก็ สายใหม่ก็ไม่ต้องตัดนะครับปมที่ผมให้ไปไม่ต้องตัดอะไรสักอย่างครับท่านเอาไปเข้าไปสายได้เลยนะครับทำทำการม้วนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้แล้วนำไปเข้าไปสายได้เลยครับไม่ต้องตัดอะไรทั้งนั้นนะครับแถมแต่ชุดสายเท่านั้นนะครับส่วนทุ่นก็ไม่ได้แถมไปนะครับก็ทุ่นอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะครับมีหลายราคาเช่นกันนะครับ นะครับสำหรับนักตกปลาท่านใดที่ยัง อามือใหม่มือใหม่ทุกท่านนะครับที่ยังตกปลาไม่ค่อยเก่งหรือแบบไหนนะครับก็ สำหรับมือเก่าๆแล้วผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับก็วันนี้มาสาธิตการตกแบบ balance นะครับก็ อาสายเอ็นไม่ต้องใช้ครับ ใช้สายไหมนี่นะครับสายด้ายนะครับเห็นชัดเจนกว่านะครับ อันดับแรกคือนี่คือผมจะทำเป็นตะขอนะครับนะครับเป็นตะขอนะ ตัวนี้เป็นทุ่นนะครับก็เวลาท่านเข้าสายผมจะให้ชุดไปหนึ่งชุดสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ซื้อคันเบ็ดที่ผมไปนะครับผมจะมัด เวลาตั้งทุ่นอันดับแรก ให้ท่านโยนทั้งตะขอไม่ต้องใส่อาหารนะครับมีตะขอมีลูกหมุนแล้วก็มีทุ่นนะครับโยนไปก่อน โยนไปก่อน ถ้าเกิดทุ่นยังไม่จม หรือทุ่นนอนแบบนี้ให้ท่านเติมตะกั่วเติมตะกั่วจนทุ่นจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อสีแบบนี้นะครับ นี่ เวลาทุ่นเหลือ สี่ถึงห้า ข้อสี ตั้งให้ดีเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านใส่อาหารลงไปเม็ดก็ประมาณเออ เม็ดก็ประมาณแค่นี้นะครับอาหารนะครับ อาหารนะครับ เม็ดแค่นี้ให้ท่านใส่อาหารลงไป นี่ ปั้นเหยื่อลงไปส่วนมากผมจับหยิบมากกว่าครับเหยื่อแตกตัวได้ง่ายครับ แล้วท่าน ต้องขยับทุ่นขึ้น ให้อยู่ ระดับน้ำนะครับก็ท่านโยนลงไปแล้วทุ่นมันจะจมหายหายหมดเลยนะครับ ถ้าท่านขยับจนทุ่น อยู่เหนือ ระดับน้ำก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ข้อสีนะครับการตก balance นะครับ ท่านขยับทุ่นไปแล้วนะครับ นะครับ คันเบ็ดจะลงแบบนี้ อาหารและทุ่นจะตั้งลงไปเก้าสิบองศานะครับ เนี่ย เนี่ยทุ่นเวลาอาหารแตะพื้น ทุ่นก็จะอยู่ ปลายทุ่นจะอยู่บนผิวน้ำประมาณนี้ก็ได้ครับสองข้อสีก็ได้สามข้อสีก็ได้ตามที่ท่านถนัดครับ นะครับถ้าท่านทำตามแบบวิธีผมทุกขั้นตอนนะครับเหยื่อจะตกเป็นเก้าสิบองศาและตก balance นะครับ นี่คันเบ็ดอยู่ประมาณนี้อ่ะเวลาท่านโยนลงไปแล้วมันจะตกเป็นเก้าสิบองศานะครับท่านผู้ชมนะครับ เหยื่อจะลงสู่พื้นน้ำแตะพื้นนะครับเขาเรียกว่า balance แตะนะครับทุ่นก็จะอยู่ประมาณนี้คันเบ็ดก็อยู่ประมาณนี้มันจะตกเก้าสิบองศาเวลาปลากิน อาการจะไวและชัดเจนกว่านะครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ กระต่ายฉี่ครับ มาเล่นทำไมตรงนี้ครับ กระต่ายฉี่ครับก้นเปียกหมดเลยครับ